ถ้าตำรวจไทยคือแหล่งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ประชาชนจะเป็นยังไงบ้าง สมมตินะ 1. คนเริ่มไม่กล้าโทรแจ้งเหตุ เพราะกลัวเรื่องมันจะหนักกว่าเดิม ในโลกที่ผู้รักษากฎหมายคือผู้สร้างปัญหาซะเองเนี่ย การโทรเรียกตำรวจอาจไม่ใช่ช่วยแก้ปัญหา แต่เป็นการเปิดประตูต้อนรับภัยชุดใหญ่เข้ามาในบ้านตัวเอง ประชาชนเลยพึ่งกันเองมากขึ้นแบบช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็เงียบ 2. ทุกคนพกกล้องเหมือนพกเครื่องรอดชีวิต เพื่อความปลอดภัยประชาชนเปิดมือถืออัดไว้ก่อนแทบทุกครั้งที่มีปัญหา ไม่ใช่เพราะอยากดัง แต่เพราะกล้องคือหลักฐาน และหลักฐานคือเกราะป้องกัน ชีวิตแม่งโคตรเศร้าที่ต้องป้องกันตัวเองจากคนที่คอยปกป้องเรา 3. คนเริ่มไม่ไว้ใจในเครื่องแบบ และระวังตัวมากกว่าเวลาเจอโจรจริง ถ้าเห็นตำรวจเดินมาคนอาจจะหลบเหมือนเห็นอันตราย ตามซอยตามชุมชน ทุกคนรู้กันเงียบๆว่าอยู่ให้ห่างไว้ก่อนปลอดภัยกว่า 4. การตั้งด่านไม่ได้ตรวจความผิด แต่เป็นการกดดันประชาชน ด่านกลายเป็นจุดที่ไม่มีใครอยากผ่านแม้จะไม่มีอะไรผิด เพราะบางทีคนไม่ผิดนี่แหละ คือเหยื่อที่เหมาะที่สุดสำหรับการหาเรื่อง 5. อาชญากรรมรายย่อยลดลง แต่ความกลัวเพิ่มขึ้น โจรเล็กๆหายไปเพราะไม่มีใครอยากไปทับลายเจ้าใหญ่ ประชาชนไม่ได้รู้สึกปลอดภัย แต่รู้สึกเกรงใจเกรงกลัวความมืดมากกว่าเดิม 6. ชุมชนตั้งระบบดูแลกันเองแบบเงียบๆ ตั้งยามบ้าน ตั้งกลุ่มไลน์เฝ้าระวัง มีคนคอยเดินตรวจเวรตลอดเวลา ประเทศย้อนกลับไปยุคที่ความปลอดภัยไม่ได้มาจากรัฐ แต่มาจากเพื่อนบ้านล้วนๆ และสุดท้าย 7 เด็กโตขึ้นพร้อมความคิดว่าอย่าไว้ใจใครที่มีอำนาจ ผลลัพธ์ที่หนักที่สุดคือไม่ใช่สังคมปัจจุบันพังนะ แต่เด็กรุ่นใหม่ต้องโตในโลกที่ความศรัทธาหายไป เด็กเรียนรู้เร็วว่าความถูกต้องไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ แต่อยู่ที่คน และบางคนอาจเติบโตด้วยความคิดว่า ความยุติธรรมเป็นแค่คำสวยๆในหนังสือเรียน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ